นั่นสะท้อนให้เห็นทันทีฮะว่าจะเกิดความรุนแรงโดยเฉพาะสงครามที่จะหนักขึ้นซึ่งสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนสหรัฐอเมริการายงานการสูญเสียเฉพาะฝั่งรัสเซียแต่ไม่ยอม รายงานการสูญเสียของฝั่ง ยูเครนที่พวกเขาให้การสนับสนุนนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองเพราะตอนนี้นะฮะสถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าล่อแร่เลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะราคาน้ำมันและทองคำ ลงนะครับจากการแข็งค่าของดอลลาร์นะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบหลังยึดและก็ขายกิจการ First Republic Bank ราคาน้ำมันขยับลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอเมริกานะฮะจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจของความเป็นไปได้ของธนาคารกลางหรือเฟด จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและ ดอลลาร์แข็งค่าปัจจัยนี้ฉุดราคาน้ำมันปรับลดขณะที่ Wall Street นะครับซื้อขายผันผวน หลังหน่วยงานรับผิดชอบด้านการเงินของอเมริกันเข้ายึดกิจการ First Republic Bank นะครับที่กำลังประสบปัญหา และขายให้แก่ เจ พี Morgan Chase นะครับ ในทันทีตามที่มีการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการยกเลิกข้อบังคับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ลูกจ้างรัฐ นะครับนักเดินทางนะระหว่างประเทศ ทำเนียบขาวแถลงว่า สิบเอ็ด พฤษภาคมจะยุติบังคับฉีดโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สำหรับนักเดินทางที่เดินทางเข้าสู่สหรัฐอเมริกานะสำหรับลูกจ้างสหรัฐ ทั่วไปนะครับในขณะที่วันนี้เราขอชี้แจงรัฐบาลยุติข้อบังคับฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับลูกจ้าง รัฐบาลกลางนะครับพนักงานสัญญาจ้างรัฐบาลกลางและ นักเดินทางอากาศระหว่างประเทศในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมวันเดียวกับที่มาตรการฉุกเฉินด้านการสาธารณสุขนะครับสิ้นสุดลงซึ่งมีการแถลงจากทำเนียบขาว ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็อ้างว่าทหาร รัสเซียเจ็บตายนับแสนคนนะครับในช่วง ห้า เดือน สมรภูมิในยูเครน มีทหารรัสเซียเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นายได้รับบาดเจ็บอีก แปดหมื่น นาย นะครับในช่วง ห้า เดือนจากการสู้รบทางภาคตะวันออกของยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองบักมุต จากคำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวนะครับรายหนึ่งอย่างไรก็ตามเขาปฏิเสธประเมินการสูญเสียของฝั่งยูเครนอ้างเหตุเพราะเคียฟเป็นเหยื่อ จากการรุกรานไม่ยอมบอกข้อเท็จจริง ในขณะที่ สงครามนิวเคลียร์กำลังจะเริ่มสื่อเกาหลีเหนือเอ่ยปากเตือนนะครับหลังสหรัฐอเมริกามีการประจำการทรัพย์สินทางทหารในภูมิภาค เกาหลีเหนือวิพากษ์วิจารณ์ข้อตกลงเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ในการประจำการทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ของอเมริกัน ทางภูมิภาคนะครับว่าเป็นการโหมกระพือนะครับสถานการณ์ความตึงเครียดให้ลุกลามบานปลาย ถลำเข้าสู่ขอบเหวแห่งสงครามนิวเคลียร์ ตามรายงานของ เค ซี เอ็น เอ สื่อมวลชนแห่งรัฐของเปียงยางซึ่งมีการรายงานเกี่ยวกับ เรื่องนี้ นะครับในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกามีการยอมรับนะครับว่าเสี่ยงผิดชำระหนี้ นะครับอย่างเร็วสุด หนึ่ง มิถุนายน สหรัฐอเมริกาอาจจะเสี่ยงชำระหนี้อย่างเร็วที่สุดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนจากความเห็นของเจเน็ตเยเรนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในขณะที่สภาคองเกรสกำลังถกเถียงกันเกี่ยวกับเพดานหนี้นะฮะและ รีพับลิก กดดันให้ ขออภัยฮะรีพับลิกันกดดันให้ลดการใช้จ่าย ท่ามกลางคำเตือนว่าการผิดนัดชำระหนี้อาจจะนำมาซึ่งวิกฤตเศรษฐกิจ และวิกฤตด้านการเงินของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่พายุถล่มอิลลินอยส์ฮะ รถชนวินาศสันตโลกว่าหนึ่งร้อยคัน เสียชีวิตแล้วทั้งหมดหกศพ พายุที่พัดถล่มตอนกลางของอิลลินอยส์นะครับสหรัฐอเมริกาบดบังทัศนวิสัยบนถนนทำให้รถยนต์ชนกันอย่างต่อเนื่องบนทางหลวง นะครับ Interstate ห้าสิบห้า นะครับจนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนะครับทั้งหมดหกรายเลยทีเดียว นะครับในขณะที่เจ้าพ่อปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับถูก บอกเตือนว่า เอ ไอ ถูกพัฒนาเร็วจนเกิน ไปและน่ากลัววันหนึ่งอาจจะฉลาดล้ำเกินมนุษย์เลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ผู้ได้ฉายาว่าเป็นบิดาแห่งปัญญาประดิษฐ์ ออกมาเตือนสังคมให้ตระหนักถึงพิษภัยของ เอ ไอ ซึ่งมองว่าวันหนึ่งอาจจะฉลาดล้ำเกินมนุษย์ ที่เป็นผู้สร้างมันขึ้นมานะครับ ในขณะซึ่งเขาเป็นผู้วางรากฐานเทคโนโลยีในระบบ เอ ไอ ให้สัมภาษณ์กับสื่อหนังสือพิมพ์ New York Times ว่าการก้าวหน้าที่รวดเร็วของ เอ ไอ กำลังเป็นความเสี่ยงร้ายแรงของสังคมและมนุษยชาติ ในขณะที่ นักศึกษานะฮะ กินงานศิลปะมูลค่า สี่ล้านบาท กล้วยติดผนังในพิพิธภัณฑ์ของโซล นักศึกษารายหนึ่งฮะสร้างความตกตะลึงฮะกินงานศิลปะกล้วยแปะ เทปกาวไว้บนฝาผนังมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือ สี่ล้านบาท เจ้าตัวอ้างเพราะหิวไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามา ศิลปะของเมาริซิโอนะครับศิลปินชาวอิตาเลียนอิตาเลียนนะครับผู้ทำงานศิลปะที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันตลกร้าย และท้าทายสังคมจนได้ฉายาเป็นจอมป่วนแห่งโลกศิลปะ ถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ ลีอุมนะในกรุงโซลส่วนหนึ่ง และก็เป็นนิทรรศการศิลปะของศิลปินรายนี้ นะครับในขณะที่ วงจรปิดจับภาพสยองนะ หญิงอินโดนีเซียร่วงตกจากช่องลิฟต์นะครับในสนามบินผ่านไปสามวันกลิ่นเหม็นโชยพบเป็นศพ หญิงเคราะห์ร้ายร่วงไปในช่องระหว่างประตูลิฟต์กับพื้นด้านนอกของสนามบินอินโดนีเซีย กลายเป็นศพติดอยู่ในลิฟต์ลานลานานสามวัน สุดท้ายเจ้าที่ได้กลิ่นเหม็นจึงพบว่ามีคนตาย วงจรปิดฮะซึ่งเป็นกล้องในลิฟต์สามารถจับกุมเหตุสยองขวัญ จับภาพเหตุสยองขวัญได้เมื่อ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาที่สนามบินกัว ลามามูในเมืองเมดาน คลิปยาว สี่สิบสี่ วินาทีพบว่าลิฟต์ตัวนี้มีประตูเข้าออกได้สองฝั่ง ผู้ตายเดินไปประตูฝั่งขวาเธอยืนหันหน้าอยู่ฝั่งของตัวเองเข้ามาและก้มดูโทรศัพท์พร้อมขยับตัวเข้าไปใกล้ประตู เพื่อเตรียมออกต่อมานะครับประตูลิฟต์เปิดฝั่งซ้ายแต่ดูเหมือนว่าเธอไม่ทันสังเกตเพราะหันไปอีกฝั่งหนึ่งก็ปรากฏว่า เสียชีวิตอย่างที่ไม่ควรจะเสียในขณะที่ซัมซุง ห้ามพนักงานใช้แชท จี พี ที นะครับวันข้อมูลบริษัทนั้นรั่วไหล Samsung Electronics มีคำสั่งห้ามพนักงานใช้ Chat จี พี ที นะครับรวมถึงแชทบอทปัญญาประดิษฐ์ประเภทเดียวกัน อย่าง Google Brand Beach นะครับหลังจากที่วิศวกรของบริษัทได้เผลอทำข้อมูลสำคัญของบริษัทรั่วไหลผ่าน Chat จี พี ที เมื่อเดือนที่แล้วสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าซัมซุงได้ออกบันทึก ข้อความแจ้งเตือนไปยังพนักงานบริษัทเกี่ยวกับนโยบายใหม่ โดยให้เหตุผลว่าข้อมูลที่ส่งผ่านแพลตฟอร์ม เอ ไอ เหล่านี้ถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ภายนอก ซึ่งยากแก่การเข้าถึงและลบทิ้ง รวมถึงอาจจะเป็นการรั่วไหลไปสู่บุคคลภายนอก ได้ นะครับในขณะที่เหตุการณ์รถไฟชน น้ำมันรถน้ำมันของ รัสเซีย โดนระเบิดลุกท่วมใกล้พรมแดนของยูเครนนะครับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงใกล้เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เกิดระเบิดปริศนากลางดึก นะครับคาดว่าเป็นการก่อการร้ายนะครับรายงานจากสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า รถไฟขนน้ำมันและท่อนซุงของรัสเซียเกิดระเบิดที่ภูมิภาคปรีอันส์นะครับในอูเซียนา ติดยูเครน ไฟไหม้หัวจรวดรถจักรและรถไฟเจ็ดตู้เกิดตกรางนะครับวันอาจจะเป็นฝีมือของยูเครนไม่นานหลังจากเสาส่งสายไฟฟ้าแรงสูงใกล้เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับเกิดระเบิดขึ้น ในสิ่งที่ไม่คาดฝันในช่วงกลางคืนนะครับพบระเบิด ติดตั้งใกล้สายส่งสองเส้นแต่ถูกเก็บกู้นะได้ทันเป็นที่เรียบร้อย ในเชิงปรากฏการณ์ฮะปัญญาประดิษฐ์กำลังจะเป็นประเด็นสำคัญฮะซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอีกไม่เกินสี่ปี จะมีคนตกงานจากปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพิ่มมากขึ้นเพราะปัญญาประดิษฐ์ จะเข้ามาแทนที่มนุษย์นะครับซึ่งเชื่อว่าจะมีคนตกงานถึงสิบสี่ล้านคนเลยทีเดียวฮะซึ่งเจ้าพ่อปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ก็ออกมาเตือนฮะว่า เอ ไอ เนี่ยถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปจะฉลาดกว่ามนุษย์และสิ่งที่ตามมาคือ เอ ไอ จะเข้าทำการครองโลก และทำหน้าที่แทนมนุษย์และอาจจะฉลาดกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำไป ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาจะต้องปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น นะครับเพราะสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำที่ผ่านมาเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา มีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้งนะรวมแล้วก็ประมาณ ห้าหก ครั้งนะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคราวนี้นะครับหุ้น First Republic Bank นะครับซึ่งเป็น ธนาคารอีกธนาคารหนึ่งซึ่งปรากฏว่าล้มลงเป็นธนาคารที่สามก่อนหน้านี้ก็มีสองธนาคาร นะครับ ได้ล้มลง ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับว่าสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ที่จะผิดชำระหนี้ เพราะปัญหาหลักๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคือการพิมพ์ธนบัตรโดยไม่มีทองนะครับมาค้ำประกันฮะ ทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่ลงและตอนนี้ การตกต่ำลงของทองคำนั่นสะท้อนให้เห็นทันทีฮะว่าจะเกิดความรุนแรงโดยเฉพาะสงคราม ที่จะหนักขึ้นซึ่งสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนสหรัฐอเมริการายงานการสูญเสียเฉพาะฝั่งรัสเซียแต่ไม่ยอม รายงานการสูญเสียของฝั่ง ยูเครนที่พวกเขาให้การสนับสนุนนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป